สวัสดีค่ะ ใน EP วันนี้ค่ะที่เราห่างหายกันไปนาน วันนี้ค่ะมี่จะพามาชมโครงการเดอะคาแนลแต่วันนี้ค่ะจะพามาชมว่าทำไมเราถึงต้องเลือกซื้อโครงการเดอะคาแนลแห่งนี้นั่นเองค่ะ จุดแรกเลยหรือเป็นข้อแรกในการตัดสินใจเนี่ยตรงนี้ค่ะจะเป็นเกตทางเข้าของโครงการนั่นเอง ซึ่งจะเห็นชัดเจนเลยว่าทางโครงการเนี่ยได้แยกทางเข้าทางออกไว้อย่างชัดเจน ที่สำคัญนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยเราก็จะมีรปภ.เนี่ยอยู่ถึง 24 ชั่วโมง ระบบในการเข้าออกโครงการค่ะ เราจะให้ลูกบ้านเนี่ยใช้คีย์การ์ดและคีย์การ์ดนี้ค่ะ เราจะให้ตามจำนวนสามารถจอดรถได้ในแต่ละบ้านนั่นเอง และไม่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังมี CCTV ที่กระจายตัวอยู่ไปรอบๆ โครงการนั่นเอง ซึ่งในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นอย่างแรกเลยค่ะ ที่ลูกบ้านหรือลูกค้าเนี่ยควรจะคำนึงถึงเลยข้อนี้ค่ะ ยกให้เป็นข้อแรกในการเลือกซื้อโครงการแห่งนี้ค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลที่ 2 ในการเลือกซื้อโครงการเดอะคาแนลแห่งนี้ค่ะ เพราะว่าโครงการนี้นะคะมีแบบบ้านให้ลูกค้าเนี่ยเลือกถึง 4 แบบเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าลูกค้านะคะจะเลือกจากฟังก์ชันไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตค่ะ หรือว่าคำนึงถึงสมาชิกที่อยู่ในบ้านนั่นเอง เพราะว่าทั้งหมดนะคะจะมีเป็น Type A Type B Type C และที่สำคัญค่ะ Type D Type ใหม่ล่าสุด แต่วันนี้อาจจะไม่ได้พาไปชม เพราะว่าลูกค้าเนี่ยได้จับจองแล้วก็โอนไปแล้วในบางส่วนนั่นเองค่ะ Type ที่มี่กำลังยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นบ้าน Type A หรือ Type เริ่มต้นนั่นเอง โดยที่ดินนะคะจะเริ่มต้นที่ 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในบ้านมากถึง 230 ตารางเมตร ส่วนฟังก์ชันค่ะก็จะเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และยังไม่ลืมห้องผู้สูงอายุในชั้น 1 ด้วยค่ะ ส่วน type ที่ 2 ที่มี่จะพามาดูค่ะ ก็คือเป็น type B นั่นเอง เรียกได้ว่า type นี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของโครงการอีก type หนึ่งเลย เพราะว่า type B ทุกหลังด้านหลังนะคะ จะติดกับคลองธรรมชาติที่ชื่อว่าคลองหวะทั้งหมดเลย นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยได้โยกครัวนะคะ ไปอยู่ที่หน้าบ้าน เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยคุณจะได้ใช้พื้นที่บรรยากาศเนี่ยได้ครบถ้วนได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นนั่งชิล พักผ่อนใน outdoor แต่ถ้าครัวมาอยู่ข้างหลังเนี่ยเราก็จะได้แค่ทำกับข้าวและดูวิวไป เราก็เลยได้โยกครัวเนี่ยไปอยู่หน้าบ้าน ซึ่ง type นี้นะคะ พื้นที่ดินเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 70 ตารางวา ส่วนพื้นที่ใช้สอยค่ะจะมากถึง 310 ตารางเมตรนั่นเอง ฟังก์ชันในบ้านค่ะ สามารถจอดรถได้มากถึง 3 คัน และมีห้องนอนเนี่ย 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนั่นเองค่ะ และแบบบ้านต่อมาที่พามาชมค่ะ บอกได้เลยว่าไทป์นี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบพื้นที่รอบบ้านเนี่ยแบบเยอะๆใช้พื้นที่ outdoor ในการจัดสวนจัดปาร์ตี้หรือทำกิจกรรมอะไรเนี่ย เหมาะมากๆเลย เพราะว่าที่ดินของที่นี่นะคะ เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 113 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยค่ะ ก็ใหญ่มาตามๆกันเลยคือ 340 ตารางเมตรนั่นเอง ส่วนฟังก์ชันในบ้านนะคะ ก็คือสามารถจอดรถได้ถึง 4 คัน มี 4 ห้องนอน และ 4 ห้องน้ำนั่นเองค่ะ และแบบบ้านไทยนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบบ้านสุดท้ายที่มีบอกว่าเป็นแบบล่าสุดนั่นเอง แต่ตอนนี้ค่ะเราได้เปิดให้จอง และก็โอนไปจนที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเฟสใหม่เนี่ยใกล้จะเปิดเร็วๆนี้ค่ะ ไทยดีเนี่ยน่าสนใจยังไงตรงที่เขาเนี่ยมีจำนวนห้องนอนมากถึง 4 ห้องนอน และสามารถจอดรถได้มากถึง 3 คันค่ะ ส่วนห้องน้ำเนี่ยก็ยังมี 3 ห้องน้ำคล้ายๆกับไทย A แต่ไทยนี้ค่ะจะพิเศษขึ้นหน่อยตรงที่ที่ดินของบ้านเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 60 ตารางวา ส่วนพื้นที่ใช้สอยค่ะก็จะเพิ่มมาเป็น 250 ตารางเมตรทำให้หลังนี้เนี่ยเป็นที่สนใจไทยนี้นะคะเป็นที่สนใจสำหรับลูกค้ามากๆเลยค่ะ และนี่ค่ะก็คือเหตุผลที่ 3 ในการที่เราจะเลือกซื้อโครงการแห่งนี้นะคะ เพราะว่าโครงการนี้ค่ะมีคลับเฮาส์ที่มีทั้งฟิตเนสและสระว่ายน้ำนั่นเอง บอกได้เลยว่าการที่เรามีฟิตเนสและสระว่ายน้ำอยู่ในโครงการ ให้เราได้สามารถใช้กันได้แค่พื้นที่ของผู้คนในหมู่บ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะคุณจะได้ไม่ต้องออกไปออกกำลังกายข้างนอก หรือไม่ต้องไปเสียค่ายิมอะไรเพิ่มเติม ที่นี่เนี่ยมีให้คุณลูกค้าเนี่ยพร้อมทั้งหมดแล้วค่ะ นี่จึงเป็นอีกข้อหนึ่งที่มีผลในการตัดสินใจของลูกค้าและลูกบ้านของเรามากๆค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลที่ 4 ในการเลือกซื้อโครงการแห่งนี้ค่ะ เพราะว่าเรามีสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ที่รองรับเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆนะคะ หากคุณนะคะมีลูกหรือว่ามีหลาน ข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะว่าจะทำให้เด็กๆเนี่ยได้พบกับบรรยากาศธรรมชาติ ได้ออกกำลังกาย ได้เล่นสนุกในพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ และก็ไม่อันตรายด้วย เพราะว่าทางโครงการเนี่ยได้จัดพื้นที่จัดสเปซไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะมี่ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย โปรโมชั่นตอนนี้ค่ะ เรามีส่วนลดสูงสุดเนี่ยให้คุณลูกค้าเนี่ยมากถึง 500,000 บาทค่ะ และ ยังมีเพิ่มเติมให้ในบาง type นะคะ ก็คือมีแอร์ทุกห้องนอนที่ทางโครงการเนี่ยให้ทั้งตัวแอร์และค่าติดตั้งแอร์เลยนั่นเองค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจอยากจะลองเข้ามาชมบ้าน พอดูวิดีโอนี้จบแล้ว เห็นว่าโครงการเนี่ยควรจะอยู่ในลำดับต้นๆเลยที่ถ้าลูกค้าจะเลือกซื้อโครงการสักที่ค่ะ สามารถเข้าชมโครงการได้ทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมง หรือจะติดต่อมาทางแชทของเพจโครงการก็ได้ ชื่อเพจว่าเพชรไพลิน 2015 นั่นเองสำหรับวันนี้มีลาไปก่อน EP หน้าเราจะพาไปชมที่โครงการไหนอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ